นี่ก็คลิป Blox Fruits ที่มีคนกดใจถึง 500,000 ใจ และนี่คือ 300,000 ใจ วันนี้ผมจะพาไปดูคลิป Blox Fruits ที่มีคนกดใจเยอะที่สุดทั้ง TikTok และ YouTube มีทั้งตลกและโคตรใหญ่ <laughs> ใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ผมมีร้านรับฟาร์มนะ ใครสนใจเนี่ยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เรามาเริ่มมาแรกกันดีกว่านะครับ Food OMG มีคนกดใจทั้งหมด 1,000 นะครับ เราจะกดให้เขานะ อะไรอ่ะแอดมิน ฮะ ชักว่าเหรอ ไอ้ต้นเหมือนน้ำแตกก็มาเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ต่อไปนะครับ คนกดใจทั้งหมด 350,000นะ อะไรอ่ะ ฮะ สาวหาย ผู้สาวหาย สมผล ละคร Blox Fruits ละครสั้น อะไรอ่ะ อ๋อ สาวไม่ on 5 เดือนนะครับ <laughs> บอกอันนี้ของหักคนกดใจ 26,000เฮ้ยนี่มันมีรู้ได้ไงวะสามดาบเฮ้ยมันเป็นใครวะ มีจริงปะเนี่ย Follow me ตามฉันมาเดี๋ยวฉันได้คิดนี้คืออะไรวะจ้ำเฮ้ยอยู่สามดาบ เอ้าอะไรวะ ขอผลเขาแล้วก็ฆ่าเขางงคิดต่อไปคนกดใจ 234,000ไหนอะไร ช่อง item อุ้ยเดี๋ยว
Hello.
มึงมีผลมังกร rework ได้ไง มันยังไม่มาไม่ใช่หรอ โมเดลมันยังไม่มา ราคาขายที่เป็นล้านเพราะมันมั่วปลอมปลอมปลอมหัวปลอมแน่นอน ต่อไปคนกดใจ 44,000นะครับ เดี๋ยวนะมันเริ่มไม่ใช่ Blox Fruits แล้วอะไรวะเนี่ย
Hello guys.
อู้สตาร์บัค
บัมบัมมันน่ะ
ขอให้พูดเลยนะครับ แต่เขาในฮัดกดใจไว้ มันคือนะอันนี้เดอะซองเกตกำลังจะทำมีเมตัวนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยนม
Huh?
นี่ไงเฮ้ยมันมีได้ไงเฮ้ยตามดูโอ้โหดูปากดิ คลิปต่อไปคนกดใจ 15,000อะไรอ่ะ
Oh.
โอ้ดูชุดโอ้ยนมด้วยทุกคน ไปดีกว่าเดี๋ยวต้องติดเหลืองคลิปต่อไปคนกดใจ 200,000เดี๋ยวนะอะไรอ่ะ อุ้ย <laughs> แล้วมันเป็นแบบ VR ทุกคนคือมันเปิดกล้องอยู่นะครับ แล้วตัวละครหน้ามาขยับตามนะแล้วดูมันมองดิ <laughs> คลิปต่อไปคนกดใจ 500,000อะไรอ่ะผลเสือเฮ้ยแปลกๆไม่ใช่ Blox Fruits แล้วมั้งเนี่ยมีคิทเนสด้วย ลูฟี่อันนี้ตัวอะไรอ่ะ FK เหมือนเอสเลยอ่ะตัวเนี้ย โดนต่อย เฮ้ยหัวขาดอ๋อไม่ใช่หัวขาดหัวยืด อะไร เฮ้ยเฮ้ยทำไมอันนี้มันเกาะลิงมันมีอย่างงี้ด้วยเหรอ เคสถ้ามีจริงโคตรเท่เลยทุกคนผมอยากให้เข้ามามากเลยอีบัตรยังยืดอย่างเงี้ยต่อไปนะครับคนกดใจ160,000นะอะไรไอคนนี้อีกแล้วทุกคนไอคนแสงอีกแล้วเฮ้ยมันไม่ตันเนี่ยเห็นไหมผลเกิด มันเห็นผลเกิดผลอะไรเกิดเกาะใกล้ๆด้วยหุ้ยผลช้างทุกคนโคตรดีทำยังไงให้เห็นผลเกิดเหมือนเขาอ่ะ <laughs> เหมือนเขาไม่รู้นะครับว่าผลเกิดหายังไงรีโพสมีของดีขอบคุณครับอ้ายเอ้าอะไรของมันวะคือเขาไม่รู้นะครับว่าต้องเติมถึงจะเห็นผลเกิดอะไรอ่ะคนกดใจ30,000เดี๋ยวเวลมึงเกินขนาดนั้นไงโปรปะเนี่ยไอ้เวลเป็นหมื่นเลยคนกดใจ29,000อันนี้อะไร ผลพาร์ทลงหัวโอ้ยผลโคตรเยอะ <laughs> อุ้ยเฮ้ยผลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยว่ามันสุ่มเป็นพันผลเลยปะเนี่ยอาจจะเป็นช่วงคริสต์มาสก็ได้นะครับที่ผลมันเกิดทุก10 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจำไม่ได้ต่อไปนะครับคนกดใจ18,000นะเดี๋ยวไอ้คนแค่สคริปต์ปะเนี่ยเสียงเด็กน้อยมากเลย <laughs> ผลประตูเกิดทุกคนเด้งบินอ่ะหุ้ยมันเห็นอย่างนี้เลยเหรอวะว่าโดนแย่งตรงนี้โดนแย่งเฮ้ยมันเจอสคริปต์มันเจอผลประตูเกิด <laughs> แรงงานเล่นแฮกอยู่เลยวะ <laughs> มันกล้าลงได้ไงวะโอ้คลิปนี้คนกดใจ400,000นะครับ อะไรอ่ะชุดนักเรียนเฮ้ยอะไรอ่ะตั้งไปฟาร์มให้เงิน ค่าเท่ากับได้เงิน โอเค ถอยไม่เข้า เอ้านูบมานูบให้ผลแสงกินซะ เฮ้ย มีพลังผลแสงไหมเลยผมว่ากินเข้าไปเอ้าให้ดูแค่นี้ต่อไปคนกดใจ450,000เลยนะเยอะมาก ผลอะไรอ่ะผลอะไรเมื่อกี้ผลอะไรอ่ะผล diamond เฮ้ยมันกินผล diamond ได้ด้วยเหรอ กินผลยาง กินผลช็อปเฮ้ย มันกินไรผลมากโอ้ยโคตรขี้โกงทุกคนแล้วตีโคตรกว้างก็คือตีกว้างมากแล้วก็ใช้ผลช็อปด้วยเกรียนจังวะสมัยแต่ก่อนนะเนี่ยทุกคน <laughs> มีบากีผลเพชรคนกดใจ40,000อะไรทำไมเพลงเศร้า เดี๋ยว ทำไมข้างล่างมันแปลกๆวะทุกคนเนี่ยคืออะไรวะ ทำไมมันตีเร็วมากเลยโปรแน่เลยผมว่าโดนมนุษย์โปรแย่ง เรามาดูคลิปใน YouTube กันบ้างดีกว่านะครับว่ามีคนกดไลค์เท่าไหร่คลิปแรกนะครับคนกดไลค์200,000เลยนะอะไรอ่ะ สุ่มได้ผลอะไร เดี๋ยวดาก้อนบวกโมจิใช่เหรอวะ เฮ้ยแล้วกินได้ด้วย อันนี้มันแอดมินปะวะต่อไปนะครับคนกดไลค์43,000อะไร ปืนใหม่นะครับอันนี้อัปเดตปืนใหม่ อุ้ยโคตรที่ผมดูไปแล้วนะครับว่าเด็ดใครอยากเห็นนะก็กดกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะต่อไปนะครับคนกดไลค์59,000อะไรอ่ะน่าจะเปรียบเทียบผล Blox Fruits ผลโมจิคาราคุรินะครับบู คอคไดบิ๊กมัม ผลช้างผลเงา ไฟ เฮ้ยผลน้ำแข็งกับผลไอซ์คล้ายๆกัน ทีนี้ ผลพระ เทียบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้อะไรคนกดไลค์11,000ผลพระลอยได้บั๊กหายตัวแน่เลยผมว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันจะต่อหรือเปล่าวะมีเคี้ยวได้ไงเนี่ยนี่อะไรอ่ะโอ้คนกดไลค์ 3,000 สาวเลโก้เต้น <laughs> ดูอะไรอยู่วะยังไม่ดูเฮ้ย กดไลค์ 16,000อุ้ยมันบึ้มเฮ้ยทุกคน มันเป็นไปได้ไงมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะมันใหญ่เกินนะต่อไปนะครับคนกดไลค์ 40,000นะ กับดักหรือเปล่าวะผม ผลระเบิดทุกคนเฮ้ยน่าไปทำคลิปว่าแกล้งคนนะครับคือเขามองไม่เห็นกับระเบิดแล้วนะไม่โคตรเกรียนเลยเสือผลเสืออุ้ยมันบอกโอ้ยมันแอดมินนี่หว่าวางรัวๆเลย <laughs> มันตายได้เลยเหรอเนี่ย โอ้ยมัน skill รัวๆเฮ้ยเวอร์แอดมินนี่โคตรสบายนะครับ skill ไม่ต้องมี cooldown ของเขาเลยนี่อะไรอ่ะคนกดใจ 390,000นะครับเยอะมาก ผู้หญิงกับผู้หญิง PP เฮ้ย เอาว่าสายโซออนแปลงร่างเผาเขาตึงเก็บหมด <laughs> หมอบด้วยว่ะ <laughs> โคตรเบียวเลยทุกคนเบียวมากคนกดใจ 59,000อะไรอ่ะเจออะไรอ่ะอุ้ย ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ค่าแอดมินได้เลยผมว่าค่าได้ฉายาผมดูทรงแล้วแปลงเผาได้เลยเหรอโกงเกินชนะไปเถอะคนกดใจ 32,000เขาน่าจะ inbox กล่อง Blox Fruits วิสวยอ่ะผมจะแกะบ้างแต่กล่องนี้มันแพงนะครับมันกล่องละ300 600แล้วก็900ที่ผมไปดูมาแพงมากแถมตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับก็ต้องซื้อจากคนที่เขาซื้อเก็บไว้ซึ่งเขาขายแพงขึ้นนะครับ30 ดอลลาร์ผมจำได้อยู่ อุ้ยผล spin อุ้ยสวยอ่ะเอ้ยผลช็อปเอ้ย spin ผล love โอ้อยากได้โอ้ยทุกคนอยากได้ โอ้อยากได้บ้างอะตอนนั้นผมไม่มีตังค์ไงเพิ่งอัปเดตมาใหม่ โอ้ยอยากได้ว่ะ เงา วิญญาณอุ้ยสวยอะลายน้ำลายไหลเลย อุ้ยนุ่มอ่ะอุ้ยผมมีอยู่ นี่ผลช้างผลช้างนะทุกคนซื้อมา99 บาทจาก Shopee ของปลอมนะของปลอมอย่ากดผมเลยนะแอดมินผมซื้อของปลอมมาจาก Shopee นี่ข้างหลังก็มีผลเสือนะครับผลเสือนี่อุ้ยผล rocket โคตรฟินอุ้ยโคตรใหญ่อันโคตรใหญ่ใครรู้นะครับว่าเขาขายที่ไหนนะก็อย่าลืมเม้นต์มานะผมก็อยากซื้อมารีวิวเหมือนกันต่อไปนะครับคนกดใจ 12,000แต่คนดู14 ล้านวิวเลยนะ อะไรอ่ะ เดี๋ยว ผลอะไรอ่ะ ผลโกโจ <laughs> มันมีได้วยเหรอวะเดี๋ยวดูท่ายิงดิ อุ้ยเท่มากผมว่าไม่ใช่แล้วอันนี้คือกลางอาณาเขตโอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้มันออกทะเลไปไกลแล้วไอคนนี้อีกแล้วคนใจ 140,000อะไรอ่ะไอผลแสงมันเนี่ยมันเวลไม่ตันไว้ทุกคนเขาเวล 1,400นะครับผมรู้นะว่าทำไมเขาถึงอยากเวล 1,400จะได้ไม่เสียค่าสุ่มผลแพงนะครับไม่รู้ทำไมมัด600ด้วยอ่ะผลแสงเอาหัว 8M อ่ะผลเกิดเหรอ โอ้ยทุกคนผลเสือ อุ้ยอ้าว ไอ้มันเดินแย่ง <laughs> มันเดินแย่งเกม <laughs> ดูหน้ามันดิ <laughs> หน้ามันเสียใจหน้าโคตรจ่อยเลยอ่ะมันเป็นผมก็จ่อยแล้วโดนอย่างนั้นอ่ะคือไม่รีบเก็บนะครับนี่อะไรทีเล็กออฟท็อปคนกดใจ 89,000 นะครับได้เท่าไหร่ เอ๊ะมันตามมาหลอกก่อนผมอีกแล้วไอ้อันเนี้ย <laughs> อะไรวะคนกดใจ 270,000เฮ้ยโอ้ยคิดจะได้เกิดโอ้ยได้คิซิมิผมยังไม่เคยเจอเกิดเลยนะโทษทีผมสุ่มได้ <laughs> แล้วมันจะขิงทำไมวะต่อไปคนหัวใจ 340,000นะอะไรอ่ะเวล 100ลงดันเดี๋ยวมึงมาโลก2ได้ไง ผลพานะครับพาแบกเหนื่อยมากเพราะไอ้นี่นั่นนอนชิว <laughs> กูว่าเนี่ยผมเป็นเหมือนกันนะทุกคนชอบนอนชิวนะครับแล้วให้คนอื่นตีแล้วพอก็หันมามองก็ค่อยตีนะคอมเมนต์ยังบอกว่าโอเคเวล100ไปโลก2ได้ <laughs> มันไปได้ไงวะต่อไปคนหัวใจ 340,000คนนี้อีกแล้ว เขาเป็นคนไทยนะคนนี้ทุกคน อะไรอ่ะ สาวเหรอมองสาว <laughs> สาวคนหน้าตาโคตรน่าเกลียดเอาผลพิษมาให้ ขอบคุณค่ะ <laughs> อะไรวะก็ตั้งดูอะไรอยู่วะโอเคไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ